ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็หลังจากดู หลักหน่วยบน นะแล้วก็หลัก10บนผ่านไปแล้วนะฮะมาถึงคิวของหลักร้อยบนมั่งนะสมาชิกนะในคลิปนี้หลักร้อยบนตัวเดียวนะอันนี้เป็นสูตรที่2นะฮะ ในคลิปนี้นะเดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6เดินมาแล้ว6งวดนะฮะหลักร้อยบนสูตรที่2ในคลิปนี้ นะครับ แล้วก็มาต่อกันด้วยหลักร้อยบนนะฮะ สูตรที่1นะสมาชิกนะ หลักร้อยบนตัวเดียวนะฮะสูตรที่1นะ ย้อนให้ดู6งวดเหมือนกันนะฮะสมาชิกนะ ก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะจะเป็นหลักร้อยบนนะฮะสูตรที่1กับสูตรที่2นะผมนำมาเทียบให้ดูนะฮะชนกัน นะฮะสองสูตรนี้ชนกันมาแล้ว6งวดรวดนะว่าที่จะถึงนี้จะชนกันหรือจะไม่ชนกันนะฮะยังไงก็ฝาก ดูให้มันจบด้วยนะสมาชิกนะจะได้รู้ว่ามันชนตัวไหนหรือไม่ชนตัวไหนหรือได้เลขตัวไหนหลักร้อยบน2สูตรนะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวนะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่อง แอดทร ชาแนล นะฮะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ ครับมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน นะครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ก็ ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ดูตัวของสมาชิกเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย นะครับ มาดูหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1กันก่อนนะสมาชิกนะ สูตรที่1หลักร้อยบนตัวเดียวนะครับว่าไปตามสูตรนะถ้าชอบ ก็นำไปพิจารณาเอาไม่ชอบมองผ่านเด้อสมาชิกเด้อ มาดูหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1กันก่อน สูตรที่1นะครับ ได้เลข8ตัวเดียว นะที่หลักร้อยบนนะก็8นะพ้นออก807นะก็8ก็มาที่ หลักร้อยบนนะ8ก็มาที่หลักร้อยบนถูกงวดที่1นะครับสมาชิกนะถูกงวดที่1 สูตรแรกนี้นะครับ ไฮไลท์สีไว้ก่อนนะครับให้มันดูแตกต่างกับสูตรที่2นะเดี๋ยวสูตรที่2จะไม่ไฮไลท์สี นะครับ <coughs> มาต่องวดที่2นะงวดที่2สูตร หลัก500บนตัวเดียวสูตรที่1ได้เลข4ตัวเดียวพ้นออก4 1 7นะพ้นออก4 1 7เลข4นะก็มาที่หลักร้อยบนตามสูตรนะถูกเป็นงวดที่2นะสมาชิกนะถูกเป็นงวดที่2ตามสูตร นะครับ ถูกงวดที่2ตามสูตรนะฮะ มาต่อกันสูตรที่3งวดที่3นะฮะสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข4นะฮะ ดอก405นะก็เลข4นะก็มาที่หลักร้อยบนตัวเดียว ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตร ครับ ถูกเป็นงวดที่3ตามสูตรเอาสมาชิกนะ มาต่อกันงวดที่4งวดที่4สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข5นะพอดอก594 594อ่ะ เลข5ก็มาที่หลักร้อยบนตามสูตรถูกเป็นงวดที่4นะครับ ถูกเป็นงวดที่4มาต่อกันงวดที่5งวดที่5สูตรได้เลข5อีกครับพอดอก583เลข5ครับ ก็มาที่หลัก ร้อยบนตามสูตรถูกเป็นงวดที่5ผมย้อนให้ดูทั้ง2สูตรนี้ผมย้อนให้ดูแค่6งวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดู6งวด เดี๋ยวก็ คำนวณสิทธิ์ทั้ง2สูตรแล้วผมจะนำทั้ง2สูตรนี้มา เทียบให้ดูว่ามันชนกันตัวไหนหรือไม่ชนนะฮะได้เลขตัวไหนนะฮะหลักร้อย2สูตร งวดที่ผ่านมาหลักร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1นี้ได้เลข3นะพอดอก332ดอก332อ่ะ นี่เลข3นะ ก็มาที่หลักร้อยอ่ะถูกเป็นงวดที่ <coughs> ครับถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6ตามสูตร ครับ อ่ะ งวดที่จะถึงนี้นะฮะตามสูตรร้อยบนตัวเดียวสูตรที่1นี้ได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ อ่ะนี่ฮะวิธีทำแคปสูตรไว้เลยนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะสมาชิกนะ <coughs> เอามาดูวิธีทำสูตรหลักร้อยบนสูตรที่1กันก่อนนะฮะนำหลักหน่วยบน1ครั้งนะมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้ง <coughs> โทษทีฮะสมาชิกแล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งนะ อ่ะถ้าผมพูดหลักผิดนะฮะสมาชิกนะถ้าผมพูดหลักผิด นะให้สมาชิกดูที่ขีดนะอันนี้รางวัลที่1อันนี้ เลขท้าย2ตัวล่าง อันนี้ เลข3ตัวหน้าครั้งที่1อันนี้เลข3ตัวหน้าครั้งที่2อันนี้เลข3ตัวท้ายครั้งที่1อันนี้เลข3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับก็บวกดูตามขีดได้เลยนะฮะถ้าผมพูดหลักผิดอ่ะนะ อ่ะมาบวกกันดู2บวก7นะฮะก็ได้9นะฮะ9บวก7ก็ได้6นะฮะ6บวก0ก็ได้ 6นะ6มาบวก0อีกก็ได้6นะ6มาบวก1นะครับ ก็ได้7นะ7บวก0ก็ได้7 7มาบวกเลข7คงที่นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข4อ่ะ สมาชิกนะสูตรหลักร้อยบนสูตรที่1นี้ได้เลข4นะตามสูตรอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะครับได้เลข4นะครับ แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะไปเติมนะสูตรที่1นี้หลัก ร้อยบนตัวเดียวฮะได้เลข4เลข4จะมาหรือเปล่าถ้าสมาชิกนะ คิดว่าเลข4มันดับ นะครับก็ มองผ่านไปเลยนะสมาชิกนะไม่ต้องไปสนใจสูตรมันนะ เพราะว่าสูตรก็มันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะสมาชิกนะ เห็นเดินมาดีๆมันหลุดถมเทไปนะสูตร อ่ะงวดที่1ได้เลข4นะสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยอ่ะจะมาหรือเปล่าสูตรที่1อ่ะมาต่อกันสูตรที่2เดี๋ยวคำนวณสูตรที่2เสร็จเดี๋ยวเอาสูตรที่1มาเทียบให้ดูอ่ะมาต่อกัน หลักร้อยบนสูตรที่2นะร้อยบนสูตรที่2อ่ะงวดแรกนะสูตรได้เลข8เนี่ยผลออก807ผลออก807สองสูตรนี้ชนกัน ทั้ง6งวดเลยนะสมาชิกแต่วิธีทำอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ เลขอ่ะมันได้ตัวเดียวกันนะฮะร้อยบนอ่ะ นะมันได้2สูตรนี้มันได้ตัวเดียวกันชนกันทุกงวดนะแต่วิธีทำนี้มันต่างกันเดี๋ยวผมจะเทียบวิธีทำให้ดูนะช่วงท้ายอ่ะ ออก807นะก็8ก็มาที่ หลักร้อย นะถูกเป็นงวดที่1นะ มาต่อเป็นงวดที่2นะงวดที่2สูตรหลักร้อยสูตรที่2ได้เลข4ผลออก417อ่ะ4นะก็มาที่หลักร้อยบนนะถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะ อ่ะมาต่อหลักร้อยบนสูตรที่2ฮะเลขตัวเดียวได้เลข4ฮะผลออก405อ่ะ เลข4นะครับ เลข4ก็มาที่ หลักร้อยบนนะถูกเป็นงวดที่3ถูกงวดที่3เอาต่อเป็นงวดที่4ฮะงวดที่4สูตรหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลข5นะผลออก594 5ครับก็มาที่หลักร้อยบนนะถูกเป็นงวดที่4ถูกงวดที่4สมาชิกท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบ เนี่ย ช่องแอดทร ชาแนลเนี่ย จะคิดคำนวณนะวิธีลงคลิปวิธีลงสูตรวิธีลงคลิปก็จะประมาณนี้ ครับไล่มาแล้วก็งวดแล้วก็มาดูสูตร ก็ตามเนี้ยนะถ้าใครชอบวิธีคิดวิธีคำนวณสูตรของผม ชอบคลิปของผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร ชาแนลด้วยนะฮะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยเด้อสมาชิกเด้ออ่ะ สูตรงวดที่5สูตรได้เลข5ตัวเดียวหลักร้อยผลออก583นะอ่ะเลข5ครับก็มาที่หลักร้อยบนนะถูกเป็นงวดที่5เอามาต่อเป็นงวดที่6นะงวดที่6สูตรได้เลข3งวดที่ผ่านมาหลักร้อยบนตัวเดียวผลออก332วันนี้ก็งวดที่ผ่านมา เลข3ก็มาที่หลักร้อย ถูกงวดที่6อ่ะงวดที่7งวดที่จะถึงนี้นะครับ ทำลงให้เป็นงวดแรกอ่ะจะมาหรือเปล่าอ่ะไปดูวิธีทำกัน นะฮะวิธีทำ นะครับ วิธีทำสูตรที่2หลักร้อยบนตัวเดียวครับนำหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลัก10ล่าง1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่2อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมมาบวกเลข6คงที่นะ เอาบวกกันดูนะฮะ2บวก8ได้0ลงท้ายเลข0 0บวก3ก็ได้3 3บวก7ก็ลงท้ายเลข0 0บวก7ก็ได้7 7บวก5ลงท้ายเลข2ฮะ2มาบวก2นะลงท้ายด้วยเลข4นะฮะ4มาบวกเลข6คงที่ นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข0อ่ะ สูตรที่2ได้เลข0หลักร้อยบน นะครับตัวเดียวมันไม่ชนกันทางงวดนี้แต่ละงวดมันชนกันอ่ะ สมาชิกผมไม่เทียบดูสูตร2สูตรนี้มันเห็นป่ะ ฮะ นะสมาชิกนะ สูตร วิธีคิดไม่เหมือนกันนะสมาชิกตัวขีดแดงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย ฮะบวกเลขคงที่ก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่สูตร นะ ย้อนให้ดู6งวดนะมันมาชนกันทั้ง6งวดเลยแต่ แปลกงวดนี้มันไม่ชนกัน นะฮะมันได้เลข0กับเลข4นะสมาชิกนะอ่ะ ให้มาเขียนก่อนอันนี้ได้เลข0สูตรที่2นี้ครับ สูตรที่2ได้เลข0อ้าวเลขมันไม่ชนกันแล้วนะสมาชิกนะแต่มันเป็นเลขคู่ทั้ง2สูตรเลย งวดประจำวันที่ 16/9/65 อ่ะสมาชิกคิดว่าไงฮะ หลักร้อยมันมาเลขคี่3งวดแล้วตั้งแต่งวดที่ออก5 9 4 5 8 3 3 3 2คี่คี่คี่ งวดนี้มันจะเป็นเลขคู่ไหม ฮะตามสูตรอันนี้มันได้เลขคู่ได้เลข3กับเลข4เอ้ยได้เลข0กับเลข4ทั้ง2สูตรเนี้ยได้เลข0กับเลข4เป็นเลขคู่ แต่สูตรของผมก็มันก็ติดที่เลขคู่จริงๆนะงวดที่ผ่านมา สูตรของผมมันติดที่เลข คู่มั้ง เลขคู่เหมือนกันแต่หลุดฮะสูตรหลักร้อยงวดนี้ ติดที่เลขคู่อีกนะฮะมันจะมาเปล่าเลขคู่เลขคู่ถ้ามาก็0กับ4นะฮะสองสูตรนี้ ชนกัน6งวด สองสูตรนี้ชนกันมาทั้ง6งวดเลยงวดที่ผ่านมาชนกันเลข3งวดนี้ไม่ชนนะฮะอ้าวให้เลือกเอาสักสูตรหนึ่งหรือมันจะหลุดทั้ง2สูตรเลยอ่ะอันนี้ก็สมาชิกพิจารณาเอาเด้อสมาชิกเด้อพ้นทำตามสูตรได้สมาชิก ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะสมาชิกนะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยอ้าวชอบเลข0หรือเลข4พิจารณาไว้ในใจนะสมาชิกนะถ้าไม่ชอบมองผ่านนะสำหรับคลิปนี้หลักร้อยบนก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหน หรือจะมาสรุป2ตัวล่างก็แล้วกันพรุ่งนี้นะสมาชิกนะ ครับสำหรับช่องแอดทร ชาแนลนะฮะสรุป2ตัวล่างให้นะฮะพรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ